ครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่สามร้อยสามสิบแปดหน้าบ่อประปาปลวกแดงระยองครับผม อ่าวันนี้มีธุระนะครับไปไหนไกลไม่ได้ครับผมวันนี้ตกหน้าดินทั้งหมดสิบสามคันนะครับผมตุ้งติ้งเหยื่อสดกุ้งนะครับผมกับลำนะครับผมดูว่าจะมีปลากินหรือเปล่าครับยังเพิ่งจะมีตอดอยู่ครับลงไม้แรกครับผมเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่สามร้อยสามสิบแปดนะ บ่อประปาปลวกแดงระยองครับผมคอยติดตามรับชมครับ มีตอดครับมีตอดครับ
อันที่สี่นะ
น่าจะอยู่แล้ว
เออ โดน
โอ้ เอาอย่างนั้น น่าจะ อยู่นะ เปลี่ยนชุดสองเออโอเคหน่อยครั้งแรกเกี่ยวกุ้งไป เฮ้ยอย่าบอกว่ามีตัว
มีมีมีครับ
โอ้ตะเพียนเล็ก
เรียนน้อย
โอ้ยังดีครับผม
เป็นเลิกที่ดี
โอ้โหเลิกงามยามดีครับ เบาแท้ปกติตะเพียนใหญ่กดแล้ว
ได้ ปลาทอดอร่อยมากไป
เห็นปลาไซส์มันสวยเฉยๆแต่แต่ได้ตัวยากหน่อย
แต่ปลานิลมาใหญ่จริงผมเห็นเขากินอ่ะ
โอ้ โหไม่ค่อยได้เลยนะ
ตัว นี่กินยากจริงผมยอมรับเลยปลานิล
ปลานิลเนี่ยถ้าตกจะกินยาก
ครั้ง ที่เคยเห็นมาบ่อนึงที่ไม่โดนเบ็ดกระชากนะเคยเห็นปลานิลกินเบ็ดคาปากครั้งเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ส่วนมากโดนกระชากทั้งนั้น
อืม
แต่แต่ที่วันนั้นเขาจะเปลี่ยนบ่อนี่อยู่มาถ้าติดตอนเย็นของเราเปลี่ยน
อืม ทำคลิปเล่นไปอย่างนั้นเลย
ไม่เหงา
ว่าง
ใช่
ๆชอบตกปลาไงเข้าใจทุกรูปแบบผมว่า
อืม ไม่ชอบตก
ไม่เคยหยุดเลยนะ ผมหยุดสิบวันก็ตกสิบวันเลยนะครับ ชอบ ชอบมากตกทุกรูปแบบ แต่หลิวอ่ะได้ตลอดไงหลิวมันกินดี
ใช่
แต่หน้าดินผมไม่ค่อยได้ตกนานแล้ว มันกินยากอ่ะแล้วเปลืองลำอ่ะโคตรเปลืองถ้าตกเยอะเนี่ยโอ้โหเป็นถัง
หมดนี่รอบนึงถ้าเก็บพร้อมกันก็รอบละโลรอบละโล
ๆเนาะถึงว่า แต่ถ้ามันกินเรื่อยๆเปลี่ยนอ่ะพอค่อยชั่ว
ใช่
เปลี่ยนพร้อมกันเนี่ยแย่ ตีสวายไปสองคัน เหยื่อเก่าไม่รู้จะ นี่ก็กินยากแต่บทจะกินมันก็กินแหละปลา
โดน
ชะโดเหรอ มองไม่ออก
นั่นไงโด ไอโดเยอะจริงนะ
ถือว่าปลามันหาย
พอเริ่มเข้าปุ๊บไอโดมากวนแล้ว เข้าก็ไล่กระโดด
ปกติตะเพียนตัวเท่านี้ผมไม่เคยเจอเลยนะ ปกติจะไซส์ครึ่งโล
บ่อเนี่ยครับ
เออ ไม่มีไซส์เล็กแล้วมีไซส์ครึ่งโลตรงนั้นเลย เพิ่งเจอครั้งแรกเลย แต่ถ้ามันกินถือว่า ดี น้ำขุ่นๆเนี่ยมันต้องเหยื่อสดปักหลัก มีโอกาส ลุ้น สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับผม เริ่มกินแล้วครับ โอ้เหลือแต่ตะเพียนเล็กละมั้งเนี่ย โอ้มาแล้วครับฟันมาฟันมา ว้าว กว่าจะได้ปลา Oh no! ไม่อยู่ครับผมโอ้เสียดายปลากินตอนเย็นครับ ก็ ตัวเองครับตัวครับ นะครับตัวสวยๆครับผมโอ้โหตัวเก้า อะไรนะ ครับ ท่านจะกินนะนะ โอ้ยปลากินตอนเย็นเลย จะกลับอยู่แล้วเนี่ยมากินตอนเย็นปลา สวยๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วแล้วนะครับ ถึงเวลาที่สุดของคลิปในวันนี้แล้วในวัน อี พี ที่สามร้อยสามสิบแปดท่าประปาปลวกแดงระยองครับผมวันตอนนี้ของกลับบ้านนะฮะตีทิ้งไว้เจ็ดคันครับผมเหมือนปลากินช่วงเย็นนะครับผมได้ตัวใหญ่ไปสองสามตัวครับผมได้ตะเพียนเล็กอีกสามตัวครับผมเดี๋ยวลองลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งครับแล้วจะทยอยเก็บกลับบ้านนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับ